สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสังกัจจายน์โภคทรัพย์นะครับ ของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับรุ่นแรกนะครับผม พระสังกัจจายน์โภคทรัพย์รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระยะเวลามาแล้ว สิบสาม ปีนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์ท่านไปเรียนมาเยอะนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ไปเรียน นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านก็ไปเรียนจนได้วิชาธรรมกาย นะครับตอนนี้ท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อจงท่านสำเร็จกสิณน้ำนะ สำเร็จกสิณวิชากสิณนะครับ หลวงพ่อจงนี่ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เยอะอย่างนำหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเล่านะ นะครับ นำ นะครับทีมธุดงค์นะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยไปถึงวิหารทองคำที่อินเดียเลยนะ ไปถึงคนอินเดียก็ที่อยู่ตรงนั้นก็ พากันอยู่ในจังงัง นะครับไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็พาชมวิหารทองคำที่อินเดียนะครับเดินย่นระยะทางจากเมืองไทยไปอินเดียนะ เป็นเรื่องที่ลึกล้ำนะครับไปด้วยกายเนื้อนะครับไม่ได้ด้วย อธิธมานกายไม่ได้ไปด้วย นะครับวิญญาณ นะครับไปด้วยกายเนื้อเลยเดินไปเลย นะครับก็ทำให้คนอินเดีย คนซิกตรงนั้นน่ะ นิ่งเงียบไม่รู้ อยู่ในจังงังภวังค์ไปหมดเลย ท่านก็พาไปชมเป็นเรื่องพิสดารนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเล่า นะครับลองไปฟังดูนะครับหลวงพ่อจรัญก็เรียนกับนี่นะฮะนอกจากนี้ท่านก็ยังเวลาท่านธุดงค์ท่านก็ไปเจอ นะครับหลวงปู่เทพโลกุดรนะครับ นะครับ พระในดงท่านก็มาสอนท่านเหมือนกันนะครับพระหลวงพ่อหลวงปู่เทพโลกุดรท่านชอบมาสอนชอบมาช่วยนะครับ นะพระเกจิอาจารย์ที่เดินธุดงค์ในป่านะครับอย่างหลวงปู่ดูท่านก็มาช่วยนะตอนที่หลวงปู่ดูเป็นธุดงค์ครั้งแรกแล้วก็ เกิดอาการอาพาธท่านก็เอายามาให้นะเอายาลูกกลอนมาให้ทาน นะครับของหลวงพ่อจรัญท่านก็มาสอนนะครับ นี่ ข้างล่างก็จะมีหมายเลข number แล้วก็โค้ด ในการนี้ผมเช่าบูชามาจากวัดนะสิบสามปีแล้วนะ นะปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดเช่ามาสองห้าห้าสี่ นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะพระสังกัจจายน์โภคทรัพย์รุ่นแรกฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบสี่ ปี พระธรรมสิงหบูราจารย์นะครับหลวงพ่อจรัญ นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ พระสังกัจจายน์ท่านก็เป็นนะครับพระอรหันต์นะครับที่อุดมด้วยโชคลาภ นะครับสมัยขั้นพุทธกาลนะท่านมี วรกาพระวรกายรูปร่างหน้าตาคล้ายพระองค์มาก ไปไหนคนก็เข้าใจผิดนะครับ ว่าท่านเป็นพุทธองค์พระพุทธองค์พุทธเจ้านะครับ พุทธเจ้าสมัยที่ท่านทรงพระชนม์อยู่ก็ก็โกนเศียรโล้นเหมือนกับพระอรหันต์ทุกรุ่นนะทุกองค์นะฮะ นะพระสังกัจจายน์ก็เศียรโล้นไม่ได้มีเศียรเป็นแบบปัจจุบันนะ ปัจจุบันที่เป็นเปลวเพลิงเป็น มวยผมเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของ พระเจ้าใน ในโลกของทิพย์โลกทิพย์นะฮะ นะครับ ซึ่งเราต้องการทำให้แตกต่างกับภาษาวกนะครับชาวพุทธเราก็เลย เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธองค์ขึ้นมานะครับของพระองค์สมณโคดมองค์นี้แต่ปกติแล้วสมัยโบราณท่านก็โกนหัวเหมือนกับ เหมือนกับภาษาอารักขสาวกทั่วไปนะฮะ แล้วก็คนก็เห็นพระสังกัจจายน์ก็นึกว่าเป็นพุทธเจ้าตลอดว่าหน้าตาท่านคล้ายกัน ท่านก็เลยนิรมิตกายให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนอ้วนลงพุงนะครับ เพราะว่าท่านไม่ไม่ไม่ ไม่วัดรอยเท้าครูบาอาจารย์นะนะฮะว่าง่ายๆ นะท่านก็เลยมีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นะครับ มือทั้งสองก็เรียกโชคลาภนะครับ ทำเป็นแบบกวักโชคลาภนะครับ รายการนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ